เก่ง
มาหลายคืนแล้วบ่
ฝันหว่างสองสามคืนละก่อนนั่นล่ะ
อืม
ฝัน
ฝันขี่รถก็
ขนาดเจ้าของขับรถบ่เป็นเดะนี่
โอ้ขับรถบ่เป็น
บ่
แนวฝันนั่นว่าจั่งใดก่อฝันได้ขับรถ
ฝันว่าได้ขับรถไปหยังบุกับหมู่
อืม
แล้วก็ไปจอดไว้ บัดนี้สิไปอีกหมู่ก็แล่นมาขึ้นรถนำเข้าเกียร์รถก็เป็น ขนาดขับบ่เป็นก็ได้
โอ้ในความฝันนี่ขี่ได้เสยเลยติ
ในความฝันขี่ไปได้เสยเนาะ
โอ้
อันนี้ฟันมือไหนนี่มือมือนี้วันที่สิบห้า
สิฝันหว่างวันที่สิบสองนั่นล่ะ
โอ
โอ้สิบสอง
้
เพราะว่าฝันว่าได้ขับรถนั่น
สิผ่านมา อืม
บัดนี้มื้อคืนนี้ อั่น
เอ้า
ก่อนสิแจ้ง
เดี๋ยวขับขับรถไปกับไผสิไปไสไปธุระไส
จักสิไปธุระอิหยังกับหมู่
อืม
อืม
คือจั่งว่าสิขับไปเล่นไปเที่ยวไปหยังนี่ล่ะ
อืมเข้าเกียร์กึบกับเข้าเกียร์ถอยบ่
เดินหน้าก็เดินถอยก็ถอย
โอ้คือคล่องแล้วคือว่าคล่องแล้วแต่ติ
เอออ้าว
แต่ว่าความเป็นจริงก็คือขับบ่ทันได้เป็น
ความเป็นจริงขับบ่เป็น
โอ้แต่ในฝันนี่ก็ในในฝันนี่บ่ว่าขับ
เออ
อืมว้ายเลขรถอิหยังล่ะเหรอ
โอ้ย เลขรถก็นั่นแหล้ว หก
หือ
ห้าศูนย์นั่นแหล้ว
ฮะตัวได้ก็
หกห้าศูนย์ทะเบียนรถ แต่ว่ามันเคยออกแล้วเดะ แต่ได้ทะเบียนมาใหม่ใหม่ก็ได้
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมื
อ ม
ถอยหน้าถอยหลังมาสั่นเจแล้วว่า
ว้ายเลขเลขสามตัวนี่แหละเนาะเนาะบ่เลข
มีสามตัวบ่
เออเลขสามตัว
หก
นี่
ทะเบียนรถ
มีสามตัว
อืมขับอยู่หมดคืนบ่
ขับอยู่เบิดคืน
โอ
อื้ มว้ายเดินหน้าถอยหลังอยู่นั่นติ
อืม
โอ
เดินหน้าถ้อยหลังไปกับหมู่
โอ้ไปกับหมู่
อืม
ก็สะผู้เมียได้บอกรึจั่งใดรึไปไสต่อ
ส่ำนั้นล่ะก็รู้เมีย
อืม
ฝันว่าสิ
อ่ะอันนี้ฟัน
เบรกก็เบรกเป็น เข้าเกียร์ก็เข้าเป็นเนาะ ในความฝัน
<laughs> เออบ่ต้องไป
เออ
อั่นสอนขับรถยากเด้ติ
บ่
<laughs> นอนก็ขับเป็นเลยติ
แต่กี้แต่ แต่ แต่ออกมาใหม่ใหม่ก็ ก็ฝันเกี่ยวมันจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าฝันบ่ได้ว่าฝันเจ้าของขับดอก ฝันว่ามันแล่นไปเอง
โอ้รถอืม
อืม
มันก็ออกหกห้าศูนย์ตรงตรงเลย
ปาดโธ่
ล่างก็มาออกหกห้าอีกต่างหากงวดนั้น
ออกทั้งสามตัวเลย
ออกสามตัวสองตัวหกห้าก็มาออกล่างอีกงวดเดียวกันนั่น
อืมปาดโธ่
อืม
แต่ออกมาใหม่ใหม่แต่ได้ทะเบียนมาใหม่ใหม่นั่น
อืม หกห้าศูนย์ครับสามตัวอืม
ขับไปทางใดคนก็ท้วงเขาถามกินเหล้านำยาวยาวเขาว่ามัน
<laughs>
เจ้าของก็ถูกอยู่ดอกคันบ่ถูกหลายงวดเพราะว่า
เออ เออ
ออก เอาได้ทะเบียนมามันก็หลายงวดแล้วเนาะ ก็ว่ามันสิบ่ออกอีกเจ้าของก็เลยบ่ซื้อหลาย
อืม
อืมออกดูคือหยัง
ได้ทั้งบนทั้งล่างติหกห้าออกดู๋ดูเด้อหกห้านี่งวดนี้ก็ดังคือเก่า
เป็นบุญนั่น
อืม
งวดมันออกหั้นเป็นบุญเดือนสี่พอดีขับวนไปอยู่ในวัดเฮ็ดอิหยังช่วยหมู่ในวัดเขาถามกินเหล้ากินเบียร์โคบโคบพู้นล่ะเขาว่าถูกหลาย
อืม อืม โอ้ โอ้มันก็สามตัวเลยเนาะแม่นบ่ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนาะ โอ้
ขี่ไปทางใดเขาทัท้วงยาวยาวแล้วท้วงทะเบียนรถงวดนั้น
อืม คันว่าบ่ถูกก็คือสิอายเขาเนาะมึงนี่ก็ <laughs> ถือไปก่อนล่ะติ
เขาสิว่า คันสิว่าบ่ถูกอิหยังขี่รถเอาเขาสิว่าเดะ
<laughs> เออก็สิว่าแนวอื่นขี่ติ
เออ
โอ้บาดนี้ล่าสุดฝันจั่งใดก็บาดนี้ฝัน
ล่าสุดมื้อคืนนี่ข้อนสิแจ้งแม่นมื้อคืนล่ะข้อนสิแจ้งนี่
มื้อคืนนี้แม่นบ่ มื้อคืนนี่ค่ะ
อืม
ปัดฝันว่า อั่น อยู่เรือนแม่แต่กี้แต่ อั่น บ่ทันออกเรือนเนาะแต่กี้ อั่น อยู่นำแม่เป็นเรือนหลังเก่า
อืม อืม
บัดนี้มื้อคืนน่ะฝันว่า อั่น ฝนตกเซา
อืมฝนตกยามหนาว
คือจั่งว่าสิ อื้อ คือจั่งยามฝนล่ะฝนตกเซาใหม่ใหม่บัดนี้คือจั่งว่าไปตากผ้าเหลียวไปผัดเห็นปลาบืนบัดนี้
โอ
ปลาข่อมีซุรุ่นรุ่นใหญ่จนรุ่นน้อยจนฮอดรุ่นใหญ่
้ โอ
ปลาข่อติ
ปลาข่อ
้ ปลามันเบือน
เซา ปลาบืนเซาตากฮอดผ้าเอิ้นกันมาเก็บผัดมีตั้งแต่แม่กับเจ้าของนี่ล่ะเก็บเอาสองคน
หึ โอ้ก็เออเก็บ
เก็บเอาปลาน่ะนำกันนั่นเจ้าของเก็บมาแม่เป็นผู้ครัว
โอ้สนุกเอาเลยติ อืม
ผัวก็อยู่อยู่แต่ว่าผัวบ่เก็บผัวยืนเบิ่ง
แม่ โอ้
ลูกก็อยู่นำกันลูกก็อยู่แถวนั้นล่ะแต่ว่าเจ้าของเป็นผู้เก็บผู้เดียวแต่ว่าแม่เป็นผู้ครัว
คือเอ่อ หลุมเอาผู้เดียวเลยติ
หลุมเอาผู้เดียวที่แรก
สาวเอาสาวเอาติปลาเบือน
ที่แรกปลาบืนขึ้นมาปลาข่อรุ่นที่แรกได้แต่รุ่นน้อยน้อยเก็บไปเก็บไปบาดมีตั้งแต่รุ่นโล
โอ้
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเอา
รุ่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใบไม้ออกแหน่เออ
อั่นแต่ก็คุส่วนเอาจั่งสิส่วนจั่งสิส่วนขึ้นมา
เออ ป๊าดเป็นตาออนซอนแท้เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ได้หลายเลยติ
หลายขึ้นมาแม่เป็นผู้ครัว
โอ้ มื้อคืนนี่ค่ะ
บาดนี้ตัวหนึ่งผัด อั่น เป็นปลาตายปลาตายก็เลยจับขึ้นค้างไว้เอาปลาตายค้างไว้ซะก่อนอย่าฟ้าวเอามันว่าซั้นฟ้าวมาเอาปลาซุมเต้นโด่งเด่งโด่งเด่งซะก่อน
โอ้เอาปลาเอาปลาซุมเขาเจ้าซุมบืนอยู่หั่นติ
ซุมบืน
โอ้ปลาตาย
ผัดมีปลาตายตัวหนึ่งก็เลยจับไปค้างไว้เอ้าเอาไว้หั้นซะก่อนปลาตายมันบ่หนีไปไสดอกว่าซั้น
อืมคือมันตายแล้ว
ตายตัวหนึ่ง
ตัวมันตายแล้วตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ก็เลยเอาตั้งแต่ซุมมันบืนละ
ทั้ง
โด่งเด่งโด่งเด่งหั้นล่ะ
ปลาข่อติส่วนมากติ
ปลาข่อมีแต่ปลาข่อแนวอื่นบ่มี
โอ
โอ
มีแต่ปลาข่อ้ล้วนล้วน
้ ปลา
แต่ตัวใหญ่ใหญ่
ว่า บ่แม่นสิโชคใหญ่บ่น้อ
ปลาข่อนี่ก็ภาษาไทยเขาเอิ้นปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาช่อนเนาะ
ปลา
บัดนี้ฝันแล้วตื่นขึ้นมาก็หนีมาทางอื่นนี่ต้องบ่ทันได้ไปเว้าให้ฮอดยายฟังบ่ทันได้ไปแจ้งความฝันให้ยายฟังอยู่ได้ฝันว่า
อืม
อั่น เจ้าของเป็นผู้เก็บเอาเพิ่นเป็นผู้ครัว
อืม
อืม
ว้ายบ่แม่นมีโชคใหญ่แล้วบ่
อยู่ข้างเรือน อยู่ข้างเรือนเพิ่น
ข้างเรือน
ปลาอิหยังมาหาบืนขึ้นนำข้างเรือนว่าซั้นว่าข้าง
โอ
ข้างเรือนผู้ใดนี่
้
ข้างเรือนยาย
ข้างเรือนยาย
อืมว้ายสิบ่มีโชคมีลาภแล้วบ่เรือนนั่น
จั่งว่านั่นแหล้ว
บ้านเลขที่บ่เหรอมันสิมาแต่ไสเหรอ
จั่งว่า
มีมักในใจไป
ห่วยก็สิว่าตัวเก่านี่แหล้วบ้านเลขที่กับบ้านเลขที่ออกวังหันเนาะก็คิดว่าสิซื้อตัวเก่านี่ล่ะ
<laughs> โอ้
หามันออกอีกมันมีอยู่ดิออกตัวเก่า
บ้านเลขที่
โอ้ บ้านเลขที่อั่นแม่เพิ่นติ
บ้านเลขที่แม่นั่น
โอ้มันบืนขึ้นมาข้างเรือน
เดินอยู่มาข้างเรือนเพิ่น
อืม
เป็นเรือนหลังเก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่แล้วแต่ว่าเรือนผัดเป็นเรือนหลังเก่าแต่กี้
เออ เออก็บ้านเลขที่อันเก่า
เรือนใหม่ บ้านเลขที่เก่า
อืมปลาบืนขึ้นมาหาก็ซาวอยู่ข้างเรือนล่ะติ
เช้าอยู่ข้างเรือน
<laughs> บ่ต้องไปเอาไกลเลยติ
บ่ต้องไปเอาไกลเอ้า
อ๋อ
โอ้ย
ปลาอิหยังมาหาบึงขึ้นมาฮอดเรือนคนว่า
เออ
โอ
ซั่นมีแต่ปลาข่อตัวใหญ่ๆ
้ อืม
ที่แรกก็รุ่นน้อยๆดอกจับไปจับไปใหญ่ขึ้นเรื่อยใหญ่ขึ้นเรื่อย้
โอ ยสิบ่มีมีโชค
อืม
จังว่า
คือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
อืม
ตัวน้อยๆแล้วเป็นตัวใหญ่ๆติ
เออตัวน้อยๆก็เก็บใส่คุไว้เก็บไปเท่าใดแฮ่งได้ตัวใหญ่ขึ้นหน้า
อ
ป๊า
แหม
ืม
ดเต็มเลยติ
เต็มกระคุกระคุส่วนเอาส่วนเอาส่วนเอาขึ้นมายายเป็นผู้ครัวเนาะโอ้ย
อักเอาอักเอาเลยติ อืมบ้านเลขที่เท่าใดเหรอบ้านเลขที่อะ
บ้านเลขที่เพิ่นก็เก้าสิบสี่นั่นแหล้ว
ว้าย
อ้าวตัวสองตัวเขาละ
ตรงตัวเขารอนี่แหล้ว
เก้าสิบสี่
อืม
เอ้ามันออกไปเลยเนาะว่าหั้นเนาะ
ออกแล้วว่าหัน
งวดว่าหั้น
หามันออกอีก
เก้าเก้าสี่แม่นบ่
บ่แน่เดิ เก้าเก้าสี่หามันออกสี่เก้าก็ซื้อกลับไปกลับมาซื้อบนซื้อล่างแล้วเนาะว่าหามันออกบนหามันออกล่างเนี่ยเอางวดนี่
โอ้ มันสับลงมาติ
อืม
เอาลงมาเป็นล่างติ
มันไปไสก็ได้ดิเลข
โอ้บ้านเลขที่เพิ่นก็เก้าสิบสี่
แม่นงวดก่อนนั่นก็ฝันเกี่ยวเพิ่นสองคืนติดกันหั้งบ่
อื
อืม
ซื้อเอาบ้านเลขที่เพิ่นน่ะไปซื้อเอาแนวอื่นตัวอื่น
ม
โอ้
โอ้เจ้าก็ฝัน
ฝันว่าเพิ่น
ย
เกี่ยวติ
ขับรถงวดก่อนก็ได้ฝันว่าเพิ่นขับรถไปเสียดเรือนเขา
อื
บัด
<laughs>
ม
นี้คืนรุ่นมาผัดฝันอีหยังล่ะฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่หั่นบัดนี้
อืม
เรือนเลาะข้างๆก็ฝันเกี่ยวคือกันว่าฝันว่าเพิ่นได้ลูกน้อย
โอ้ยโอ
ผู้ชายว่าซั่นก็พากันซื้อเอาตัวอื่นบัดออกมาออกบ้านเลขที่เพิ่นงวดก่อน
้ อืม
งวดที่มันออกเก้าสี่น่ะเนาะ
อืมมันออกเก้าสี่
อยู่ใกล้ๆนั่นติ
อืม
โอ้
ตอนเลขสิออกก็ฝันติดต่อกันสองคืนฝันเกี่ยวเพิ่น
อืม
หั้งไปซื้อเอาตัวอื่นบ่คิดว่าบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
อืมบัดนี้ล่ะนี่ล่ะบัดนี้ล่ะ
เออ
เออลาวเอาลาวเอาคุบเอาคุบเอาปลาน่ะ
เอา วางหัน เก้าสี่มันออกบนหันออกล่างเนาะงวดนี้มันบ่แน่ดิเลขมันบ่มีหัก
อืมอันใดก็มันก็
อืม
มาได้หมดล่ะ
อืม
บัดนี้เลขในใจมีไปเดี๋ยวนี้
ก็นี่ล่ะก็ว่าสิซื้อนี่กับสิซื้อคันเราจับปลาเขาเจ้าก็ฝันว่าจับปลานี่แปดห้า
โอ
ปลาเป็นแป้ดมือเราเป็นห้าเขาเจ้าเคยตีแต่เก่าวะ
โอ้ผู้เฒ่าเขาเจ้าเคยตี
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขาเจ้าพาตีจั่งซั้น
จับปลา
มือเป็นห้าเพิ่นว่า
อืมมือเป็นห้า
อืมปลาเป็นแปด
ปลาเป็นแปดเขาเจ้าว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า
อืม
คันได้จับปลาก็แปดห้า
ก็คือว่าสิลงทุนตัวนี้เนาะ
สิเอาตัวนี้ล่ะกับเก้าสี่นั่นล่ะคิดว่าเจ้าของสิซื้อก็ได้
โอ้สองตัวนี่เนาะเลขมักในใจเนาะ
อืม อืม
บ่แน่ล่ะครับเอ้ยเพิ่นนั่นหาเพิ่นมีโชคมีลาภเนาะ
เนาะ
อืมเพิ่นได้จับปลามีทั้งมีทุกมีทุกไซส์ว่าเถาะ
มีทุกไส้แต่ว่าบ่มีปลาแนวอื่น
เออ โอ้
มีแต่ปลาค่อล้วนๆมีทุกไส้
ปลา อืมช่อนล้วนๆว่าซั่นเด้
อืมซ่อนล้วนๆ
แต่ว่าปลาตายก็มี
ปลาตายตัวหนึงกับตัวบักใหญ่ก็เลยจับไปข้างไว้
อา
ตัวใหญ่คือกันติปลาตาย
แต่ว่า ตัวใหญ่ตัวมันตาย
<laughs> ก็ได้จับคือกันปลาตายก็ได้ว้าย
จับ ตายนี่ปลาตายคันมันตายมันสิมีศูนย์บ่ฮึเลข
<laughs> บ่แน่แหล้ว
เนาะ
เนาะปลาตายตัวหนึ่งพร้อมแต่ว่าบ้านเลขที่อั่นเก้าสิบสี่ครับ
เก้าสิบสี่
อ่าพ่อแม่พี่น้องเก้าสิบสี่ครับสิมาบ่มักนำบ่อ่าคันมักก็ลงทุนไว้นำเพิ่นครับเพิ่นฝันดีอยู่เดะแอดมินว่าเออแล้วก็เพิ่นสิซื้อตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิลงทุนตัวนี้
ซื้อตัวนี้ละ
อ่าสิมาบ่มาไม่รู้ล่ะอา
เฮาก็บ่รู้คือกันเนาะ
ครับผมแต่เพิ่นฝันความฝันเพิ่นนั่นเพิ่นฝันดีคักครับ
อันเห็นปลานี่มื้อคืนนี่
เออเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆ
สดๆร้อนๆก่อนสิแจ้ง
อืมความที่แจ้ง
เบิ่งมื้อแลงสิฝันว่าหยังอีกบ่มื้อแลง
เออ
เออโค้งสุดท้ายเนาะโค้งสุดท้ายแล้วเด้นี่
<laughs>
โค้งสุดท้ายละ
ฝันเห็นปลาก็ดีตัว
เนาะ
นั่นล่ะอืม
ได้จับเอาจับเอาติ
ผู้ใด
จับเอาจับเอาแล้ว
มีโชคใหญ่แล้วล่ะ
ปลาคอใหญ่พร้อมเนาะ
อืม
ปลาคอใหญ่นี่
ที่แรกก็จับเอาตัวรุ่นน้อยๆ
อืม
จับไปเรื่อยๆเรื่อยๆผัดเป็นบวกเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆบาดบอนบัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่เอากระคุส่วนเอาส่วนเอาเลย
โอ้
อื
ตักเอาตักเอาได้
ม
อืมตักเอาตักเอา
ติ อันแม่เป็นผู้คั่วบาดเนี่ย
แม่ผัดเป็นผู้คั่ว
เออ
ตักมาบัดใดก็ไปให้แม่คั่วก็มาตักเอาใหม่บัดใดก็ให้แม่คั่วอยู่หั่นล่ะ
<laughs> โอ้ยบ่เพิ่นมั่งเอาแล้วบ่น้อผู้แม่น่ะเนาะเพิ่นสิมั่งแต่ใดเนาะ
แต่ว่าบาดนี้ฝันแล้วก็ได้มานี่ล่ะก็บ่เลยว่าทันได้ไปสอนความฝันสู่กันฟังกับเพิ่น
เออสิจักเพิ่นสิเพิ่นสิเว้าเป็นตัวใดติรึเพิ่นสิเอามักนำคือกันนี่บ่ติ
อืม นี่ล่ะคันแม่นไปสอนสู่ฟังคันก็สิว่าบ้านเลขที่กูนี่ละมันก็สิว่า
เพิ่นสิใส่บ้านเลขที่เพิ่นติ
<laughs>
เออใส่บ้านเลขที่เพิ่น
เออ
เออ
นี่ล่ะ
อ้าวบ่แน่บ่แน่อ่ารถก็ได้ขับว่าซั่นเด้
อืม
อ่าทะเบียนรถก็เท่าใดล่ะ
เท่าไรล่ะเจ๊ทะเบียนรถ
หกห้าศูนย์
หก
หกห้าศูนย์ทะเบียน
ทะเบียนรถก็ได้
หกห้าศูนย์
รถเพิ่นค่ะ
แต่ว่าห้าศูนย์นี่มันสิหาซื้อได้บ่คันว่ามันดัง
อืม อ่าเลขดังก็เคยออกมาแล้วครับสามตัว
อืม
อ่าทั้งสามตัวบนทั้งสองตัวล่างหกห้าศูนย์กับห้าหกบ่
หกห้าล่าง
หกห้าล่าง
บนหกห้าศูนย์
โอ้ย
สองปีที่แล้วมันบ่เพราะว่ารถคันนี้มัน
ตอนมันออกใหม่ๆเด้
อืม
ก็มันก็ออกมาได้สองปีเนาะออกมาใหม่ๆแต่ได้ทะเบียนมาใหม่ๆพุ่นละ
อืม
อืม
บัดนี้ก่อนเลขสิออกก็ฝันฝันว่ามันแล่นเอาเองกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะ
อา ว้าย
แล่นอยู่หน้าบ้านเจ้าของ
เอองวดนี้ก็ได้ขับคือเก่า
วันนี้ก็ฝันว่าเจ้าของได้ขับ
ฝันเกี่ยวอืมเอาผู้ใดมักนำเพิ่นก็จัดไว้จักหน่อยครับว่า คันนั้นบ่มักก็ผ่านครับเด้อเอ่อแอดมินก็นำเสนอให้เป็นแนวทางครับการเสี่ยงโชคมื้ออื่นแล้วครับสิออกแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ว่าเพิ่นฝันดีเลยอยากแบ่งปันเพิ่นก็อยากแบ่งปันเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
เออ อ่า อืมเพิ่นฝันดีครับเพิ่นจะได้เงินได้ทองครับอ่าบ่แน่เด้เพิ่นเอาสิมั่งเอารางวัลใหญ่ก็บ่รู้เด้น่ะ
เออ <chuckles>
อ่าอย่าลืมแวะอ่าลอตเตอรี่ได้อล่ะเออมักตัวใดก็จับเอาโลดอืม
อืม
อันนี้เห็นขายลอตเตอรี่อยู่บ้านก็มีดอกว่าไปหาซื้อนำทางบ้านพุ่นละลอตเตอรี่ก็ได้
หหา อืมอ้าวตัวหามันมีโชคมีลาภเนาะฝันดีไปเนาะ
เห็นเห็นปลาเนาะ
เออฝันได้เห็นปลา
รางวัลใหญ่ปลาค่อใหญ่
อืมปลาค่อใหญ่อีก
ตื่นขึ้นมาที่แรกก็ก็บ่คิดพ้อดอกเลยนอนเล่นไปเล่นมาอ้าวเมื่อคืนกูฝันว่าได้จับปลาตั่วนี่ว่าซั้น
อืม
<chuckles>
ก็เลย
อืมเอาครับผมอ่ามื้ออื่นก็สิออกแล้วล่ะมื้ออื่นก็ผู้ใดมักนำเพิ่นก็จัดไว้จักหน่อย
จัดไปเนาะค่ะเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะ
เออโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายบ่แน่เดะอะไรจะเกิดขึ้นได้เด้
เนาะ
อ่าเศรษฐีคนต่อไปบ่แน่เด้เนี่ย <laughs> เออบ่แน่เด้สามสิบล้านจั่งใดเนาะบอกถูกบ่เนาะ
เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่สิเกิดแล้ว โอ้ตายพอดีข้อย <laughs>
<laughs> เออโอ้รถหาเพิ่นให้โชคให้หมานแล้วก็ใจจับปลาจับอันนั้นมีแต่ปลาโตบักใหญ่ว่าซั่นเด้ส่วนเอาส่วนเอาเนาะครับ
พุ่นรถ รถเพิ่นอยู่พุ่นค่ะผู้รถที่พูดถึงหกห้าศูนย์
เออ แอดมินเนี่ย ได้ยินเพิ่นว่าซั่นก็เลยขอสัมภาษณ์เพิ่นอ่าออกอากาศจักหน่อยเอ่อผู้ใดมักนำเพิ่นก็จัดไปครับอ่าไผบ่มักก็ผ่าน
อืม
เออบ่แน่โชคไผหมานมันเนาะดวงไผดวงมันครับอืมเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเอามื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆสำหรับแนวทางครับเอาขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อืม